Little Anfield Present Liverpool Story เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปถึงจุดเริ่มต้นของลิเวอร์พูลทุกความสำเร็จ ทุกความทรงจำ เพราะนี่คือเรื่องราวของเรา Liverpool Story จากสตีเวนจี อี พี สอง Team of Mac หลังจากมีทีมแล้ว จอห์นโฮลดิ้งจะเอานักฟุตบอลมาจากไหน คำตอบคือ จอห์นแมคเคนนาเพื่อนสนิทของจอห์นโฮลดิ้งชาวไอริชที่มีความรู้เรื่องฟุตบอล และยังเป็นหนึ่งใน สิบแปด คนที่โหวตให้โฮลดิ้งหลังจากแตกออกจากเอเวอร์ตัน เขาเข้ามาทำหน้าที่ดูแลทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลซึ่งสมัยก่อนยังไม่มีตำแหน่งผู้จัดการทีมอย่างชัดเจน และยังมีหน้าที่สรรหานักเตะ ซึ่งเขารู้แหล่งหานักเตะดีๆ เนื่องจากมีสายสัมพันธ์ในสกอตแลนด์ โดยเฉพาะเมืองกลาสโกว์ที่มีชาวไอริชอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ที่ยังไม่ได้เจียระไนในการหานักเตะฝีเท้าดีและราคาถูก ซึ่งนักเตะในทีมลิเวอร์พูลในตอนนั้นมาจากสกอตแลนด์ล้วนๆ ฟอร์มทีมขึ้นมาแล้ว พร้อมจะเข้าร่วมลีก แต่ก็มีข่าวร้าย เพราะสมาคมฟุตบอลลีกไม่เห็นด้วยที่จะให้ลิเวอร์พูลเข้าร่วมดิวิชั่นหนึ่งในทันที แต่ต้องทำตามขั้นตอนด้วยการเริ่มจากลีกดิวิชั่นล่างๆก่อน แลงคาเชียร์ลีกจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ลิเวอร์พูลลงทำการแข่งขัน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม แมตช์เปิดสนามในวันที่ หนึ่ง กันยา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ลิเวอร์พูลลงแข่งในแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกในเกมอุ่นเครื่องกับลอตเทอร์แฮมทาวน์ซึ่งตอนนั้นเป็นแชมป์มิดแลนด์ลีกมาเป็นคู่เตะกระชับมิตร และวันนั้นก็เป็นวันเดียวกับเอเวอร์ตันที่ประเดิมกูดิสันพาร์คลงอุ่นเครื่องกับโบตันวันเดอร์เลอร์ ทั้งสองทีมมีเกมแรกในสนามเหย้าเกิดขึ้นในวันเดียวกัน เอเวอร์ตันเปิดบ้านเอาชนะโบตันไปได้ขาดลอย สี่ ประตูต่อ สอง ส่วนที่แอนฟิลด์เริ่มเตะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีผู้เข้าชมเกมกว่า หนึ่งพัน คน line up ในวันนั้น ประตูซิดนีย์ลอส กองหลังประกอบไปด้วย เจมส์เคลโซ โจแม็กคิว เจมส์แม็กไบรด์ ฟูลแบ็ก แอนดูฮันนา กัปตันทีม ดันแคนแม็กไบรด์ ส่วนกองหน้า ทอมวิลลี่ จ็อกสมิธ จอห์นมิลเลอร์ มัลคอมแม็กควีน และแอนดูเควิน ผู้จัดการทีมในตอนนั้นคือ วิลเลียม เอ็ดเวิร์ด บาร์เค และจอห์นแมคเคนนา แอนดูแฮนากัปตันทีม ที่ไม่ได้ย้ายตามเอเวอร์ตันไป เสี่ยงทายเหรียญชนะ แฮนาเลือกที่จะบุกใส่ฝั่งแอนฟิลด์โรดเอนด์ทีมเยือนให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เขี่ยก่อน เพื่อเป็นการให้เกียรติเจ้าบ้าน เกมในวันนั้นลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง และมาได้ประตูจากมัลคอมแม็กควีนที่สับไกลผ่านมือของประตูลอตเทอร์แฮมเข้าไป ได้รับจารึกในประวัติศาสตร์เป็นนักฟุตบอลคนแรกที่ทำประตูให้กับสโมสรลิเวอร์พูล เกมในวันนั้นจบลงด้วยสกอร์ เจ็ด ประตูต่อศูนย์ ถัดจากนั้นแค่ สอง วันเป็นเกมลีกแลงคาเชียร์ ลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์วันนั้นมีผู้เข้าชมเกมเพียง สามร้อย คน แต่ก็ถล่มไฮเออร์วอลตันไปได้ถึง แปด ประตูต่อศูนย์ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานข่าวถึงผลการแข่งขันที่ชนะถล่มทลายของลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกมต่อมากับบิลลี่มีผู้ชมเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน คน ณ ตอนนั้นผู้คนต่างขนานนามว่าลิเวอร์พูลชุดนั้นคือ Team of Mac เพื่อเป็นการยกย่องแมคเคนนาว่าเขาทำทีมได้ยอดเยี่ยมขนาดไหน ในฤดูกาล หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสองถึงแปดสิบสาม ลิเวอร์พูลจบด้วยการเป็นแชมป์ลีกแลงคาเชียร์จาก ยี่สิบสอง เกม ชนะไปถึง สิบเจ็ด เกม เสมอ สอง แพ้ สาม ดาวซัลโวประจำซีซั่นคือ จอห์นมิลเลอร์ ที่ทำไปได้ถึง ยี่สิบห้า ประตู และในฤดูกาลเดียวกัน ลิเวอร์พูลได้เข้าชิงบอลถ้วยซีเนียร์คัพกับเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมือง เรียกได้ว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ครั้งแรก แต่ไปเตะที่สนามเหย้าของสโมสรบูเทิลเกมเป็นไปอย่างเร่าร้อน จบเกมลิเวอร์พูลเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้การเริ่มลีกในฤดูกาลแรกของลิเวอร์พูลจบด้วยการเป็นดับเบิลแชมป์ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าความสำเร็จเนี้ยมาจากจอห์นแมคเคนนาและมันก็มีความตลกอยู่นิดนึงด้วยครับถ้วยรางวัลทั้งสองที่ถูกโชว์ไว้ที่โรงรับจำนำกลางเมืองโดนขโมยหายไปอย่างไร้ร่องรอย และลิเวอร์พูลต้องจ่ายอีกหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์เพื่อสั่งถ้วยกลับมาใหม่ จนในฤดูกาลต่อมาแมคเคนนาติดต่อไปที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษเพื่อขอเข้าร่วมลีกสูงสุด โชคดีที่มีทีมสองทีมถอนตัวออกจากลีกเนื่องจากมีปัญหาด้านการเงินและลิเวอร์พูลได้รับเลือกให้เข้าสู่ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรก ลิเวอร์พูลเข้ามาสู่ดิวิชั่นสองในฤดูกาล หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ ในฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ดิวิชั่นสองมาครอง ลิเวอร์พูลชนะไป ยี่สิบสอง เกม เสมอ หก และไม่แพ้ใครเลย ยิงได้ถึง เจ็ดสิบเจ็ด ประตู เสียไปเพียง สิบแปด ประตูเท่านั้น แต่ในขณะนั้นแชมป์ดิวิชั่นสองยังไม่สามารถเลื่อนชั้นได้อัตโนมัติ แต่ต้องเล่นกับอันดับสุดท้ายของดิวิชั่นหนึ่งในเกม Test Match System ลิเวอร์พูลพบกับนิวตันฮีทซึ่งต่อมาคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์และตีตั๋วไปสู่ดิวิชั่นหนึ่งได้สำเร็จ แต่ชีวิตลิเวอร์พูลก็เหมือนรถไฟเหาะพอเมื่อขึ้นไปสู่ดิวิชั่นหนึ่งได้เพียงฤดูกาลเดียวในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบห้า ลิเวอร์พูลก็ร่วงมาสู่ดิวิชั่นสองอีกครั้งด้วยการชนะเพียง เจ็ด เกมจาก สามสิบ เกม แต่มันก็ทำให้เห็นถึง ดี เอ็น เอ ในการไม่ยอมแพ้ของลิเวอร์พูลซึ่งผมว่ามันเริ่มขึ้นจากตรงนี้ ทีมสนับสนุนแมคเคนนาอย่างเต็มที่ และเขาก็ตอบสนองแรงหนุนนั้น ในฤดูกาล หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก ลิเวอร์พูลได้แชมป์ดิวิชั่นสองด้วยการแพ้เพียง หก เกม และชนะ Test Match System ในเกมเจอกับสมอลฮีทและได้กลับสู่ดิวิชั่นหนึ่งภายในฤดูกาลเดียว หลังจากนั้นแมคเคนนาได้ดึงตัวตายตัวแทนเป็นผู้จัดการตัวตึงมาจากซันเดอร์แลนด์ที่มีดีกรีทำแชมป์สามฤดูกาลติดอย่างทอมวัตสันเข้ามาสานงานต่อ การขนานนามว่า Team of Mac ภายใต้การจัดการของจอห์นแมคเคนนา มันดูไม่เกินจริงเลย มันเป็นการสร้างรากฐานที่ประสบความสำเร็จ ที่ได้รับการยกย่องเป็นปูชนียบุคคล เป็นอันดับ สาม รองจากบิลแชงลี่และจอห์นโฮลดิ้ง เป็นยังไงบ้างครับ กับลุงจอห์นแมคเคนนา ชายที่มีทั้งมันสมองและหัวใจนักสู้ และก็เป็นทุกอย่างให้ลิเวอร์พูลแล้วจริงๆ ถ้าชอบคลิปนี้และเรื่องราวข่าวสารของลิเวอร์พูล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมีให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ เรามีช่องทางการติดตามทั้งใน YouTube และ TikTok ฝากเพื่อนๆติดตามให้ครบ เพราะแต่ละคอนเทนต์สนุกไม่แพ้กันเลยครับ และนี่คือเรื่องราวของเรา Liverpool Story จากสตีเวนจี